ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะครับ Mon noob ก็ในวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Anime Crusaders นะครับผมก็เรากลับมาทำคลิปในรอบสัปดาห์เลยเนาะเนื่องจากผมติดธุระอะไรมากมายอะเนาะก็นานๆทีได้กลับมาเล่น Roblox ก็อืม ก็นานๆทีแหละนะมันไม่ว่างอะทำไงได้ <laughs> ก็ในวันนี้ผมจะมารีวิวเป็น Rias Gremory จากอ่า Anime High School ดี เอ็กซ์ ดี นะครับผมก็โดยที่ Rias ของผมนั้นเป็น Buff Crusader นะครับ Buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะทุกคนก็ stat อาจจะไม่ได้สวยงามบ้างเป็น S ทั้งหมดแต่เป็น S บวก S ลบแล้วก็ S บวกนะครับผมโดยที่ Rias นี้ได้มาจากการสุ่มหาในตู้ summon ของฮาโลวีนหนึ่งนะครับผมก็ตู้เดียวกันกับพี่บรูคที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็สามารถมาสุ่มหากันได้นะทุกคนก่อนที่อีเวนต์จะหายไปเนาะตอนนี้ผมก็มาอัดคลิปช้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตหน้าเมื่อไหร่เนาะแต่ก็นานอยู่นะผมก็เป็นเดือนแล้วมั้งแหละเออนั่นแหละโดยที่วันนี้เราจะไปรีวิว Rias กันในโหมด Infinity เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มตังในโหมดนั้นเสร็จปุ๊บผมจะตัดมาให้ทุกคนได้ชมกันนะผมตอนนี้ก็บางคนก็อาจจะถามว่าเออทำไมวันนี้ผมมาแปลกตรงที่ผมไม่ได้ใช้อ่าตัวละครอย่างน้องฟูรินะก็อันนี้เป็น ไอ ดี รองผมนะอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเลยดีกว่านะผมจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งพูดยาวเจ็บคอ <laughs> โอเคผมได้ทำการฟาร์มตังมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราจะมาเริ่มรางวาง Rias กันเลยนะครับผมใช้ตังอ่า Rias เป็นตัวยืนเนินนะครับผมใช้ตังวางอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมถือว่าถูกมากๆวางไปแล้วจะเป็นการตีแบบเป็นรูปแนวตรงอย่างนี้นะครับผมโอ้แล้วก็เหมือนจะมีการติดสถานะเบลอนะครับผมก็คือการติดเผาไหม้นะโอเคโอ้เดี๋ยวผมเหมือนจะลืมเปิด auto ไว้อะแป๊บนึงนะอ่า auto auto upgrade auto upgrade ที่ไหนนะอ๋อนี่ไงผมลืมปิดจริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวผมขอขายแล้ววางใหม่นะครับทุกคนก็วางอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะทุกคนก็วางมาแล้ว damage จะอยู่ที่ ห้าพัน อ่า ห้าพันสองร้อยยี่สิบ นะครับผมระยะอ่า cooldown อยู่ที่ ห้าจุดสาม วิระยะ ยี่สิบสี่ นะครับผมก็ตังสำหรับอัพขั้นแรกจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับผมก็อัพกันเลยแล้วกันนะ สำหรับตังอัพขั้นต่อไปจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม อัพแล้ว อัพไปเลยครับผม ก็สำหรับขั้นต่อไปเหมือนจะ Rias จะเปลี่ยนท่านะครับผม ก็จะใช้เป็นอ่าจะใช้ตังอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับผม ก็อัพไปแล้วจะเปลี่ยนท่าไหนมาดูดิ โอ้เปลี่ยนเป็นวง โอ้เหมือนจะปล่อยเป็นพลังอะไรสักอย่างของนางนะครับผม เดี๋ยวขอดูอีกรอบสิ Rias อืมเหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์แล้วเหมือนจะค้างซะด้วยนะทุกคน โอเค งั้นเราอัพขั้นต่อไปแล้วกันนะ ขั้นต่อไปใช้ตังค์อัพอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม อัพไปเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับขั้นถัดไปจะใช้ตังค์อัพอยู่ที่ เจ็ดพัน เอ้ย ไม่ใช่สิ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับผม อัพไปเลย สำหรับขั้นต่อไปก็คือขั้นที่หกนะครับผม จะใช้ตังค์อัพอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม จะเปลี่ยนท่าใหม่เป็นท่าเปลวไฟนรก ไหนดูดิ วงเหมือนจะใหญ่ขึ้น เหมือนจะใช้เป็นวงเวทนะทุกคน เมื่อกี้ เอฟเฟกต์อันนี้ค้างเต็มเลย skill สอง แบบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเสถียรนะเราอะ โอเค เหมือนจะใช้เป็นวงเวทแบบนี้นะครับผม ดูสวยดีนะ ก็อัพให้ตันๆไปเลยแล้วกันเนาะ ใช้ตังค์อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผม และก็ขั้นสุดท้ายใช้ตังค์อัพอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย สิบแปด นะครับผม ก็สำหรับ damage Rias จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสอง ร้อย นะครับผม ระยะ อ่า cooldown จะใช้ อ่า คูยา ไอ้ทุ cooldown จะอยู่ที่ สี่จุดห้า วิ ระยะอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับผม ก็ stat มีประมาณดังนี้นะทุกคน โดยที่ passive Rias จะมี ดังนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ตามที่เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้แล้วกัน เพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้หาข้อมูลมานะ โดยประมาณก็โดยที่ตัวนางจะมีติด burn แล้วก็เหมือนจะเพิ่ม damage เรื่อยๆด้วยนะทุกคน เป็นอะไรเป็น damage ธาตุไฟด้วยนะ เหมือนจะเสริมเพิ่ม damage ธาตุไฟให้กับเพื่อนๆด้วยมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ โดยที่เอ่อเดิมที่ Rias จะวางได้สี่ตัวนะ ถ้าเป็นแบบตัวไม่ได้ติด buff ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ย แต่พอติด buff ศูนย์จุดหนึ่งมันก็ไม่ค่อยดีสำหรับ Rias เท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นตัวตีแอร์ และตี burn ตามจริงนางควรวางได้หลายตัว แต่อันนี้ผมสุ่มได้ buff ศูนย์จุดหนึ่งมาก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะ ก็ผมไม่ได้ค่อยแนะนำให้ได้ buff ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าได้มาก็ถือว่าแบกช่วงต้นเกมได้ดีเลยแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวตีแอร์ดีๆนะ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าวันนี้ผมก็มาไวไปไวเนาะเพราะว่ามันก็มีธุระอะไรหลายๆอย่างก็เดี๋ยวไว้ผมจะมาลงคลิปบ่อยๆแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะทุกคนผมมีไลฟ์ให้อ่าไลฟ์ แบบที่ไม่ได้ไลฟ์มานานนะโอเค ก็ผมขอจากลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วครับผมสวัสดีครับ
I you new forties on the G. I tap into them bloody bottles is on the knee. Cause all I need is yachty out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with the whole team. Now nigga can't answer call cause I'm balling. I was waking up.